ถ่ายธรรมชาติดีกว่าจ้อง
มีเมียกี่คนนะ
เมียสี่คนคนละแม่ลูกสี่คนผู้หญิงล้วน
แน่นอนเว้ย
หน้าตาจะไปผีเหยียดเปี้ยแต่ผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยเชื่อไหมระดับดาราทั้งนั้นไม่ใช่คุยด้วย จริงหน้าตาจะไปผีเหยียดเปี้ย
ไม่ผีดูแล้วหนุ่มๆหล่อๆแน่เลยนะ
เอาจริงๆ
หนุ่มๆปากหวานด้วยเนี่ย
โอ้ยผมก็พูดหวานล้อมไปเนี่ยไม่ได้เอ้ยไม่เอ็มพูดเอ็มพูดเลยค่อยหักค่อยแข้งกันสุขาตามกันสามัคคีความสามัคคีทำให้เรามีชีวิตสบายขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวส่งลุงกลับบ้านนะ
ครับเดี๋ยวผมจะโทรเข้ามาหาลูกพี่เลย
ลูกสี่คนมีอายุเท่าไหร่บ้าง
เดี๋ยวนี้ผมก็อยากจะให้
เมื่อวานเรียกสารวัตรตอนนี้เรียกผู้กองแล้ว
ลู กผมจะพูดให้ฟังเนอะ
ครับ
เกิดปี30เป็นผู้หญิงเป็นร้อยตำรวจเอก
ปี 30 นะ
เกิดปี 30
โอ้ยรู้แล้วดิ
ก็เอารายชื่อไปลองเช็คดูตำรวจทั่วประเทศไทย
สาม ผมเป็นตำรวจอยู่เหรอ
เป็นตำรวจอยู่เป็นร้อยเอกเขาได้รับราชการปี 50ผู้หญิง
ผู้หญิงนะ อ๋อ
มันหุ่นสูง167 68กลับไปผมก็พักผ่อนก่อนช่วงนี้เนี่ยเชื่อไหมผมโดนตีจนบวมจนทำคือน้ำลายไปเห็นหน้าอก
อยู่ที่อุดรไหม ไม่มีตังค่ารถกลับบ้านนะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปที่ ขึ้นรถนะ
ครับ
ที่ท่ารถ
ครับ
นครชัยแอร์407 นะ
ครับ 407ช่วงนั้นอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นมันจะถึงหนองคายเลย
407 นะ
บ้านขาวนาขาดลองเช็คดู
มันเป็นรถ ระยองหนองคาย
ครับระยองหนองคายถูกต้อง
ยังไงเดี๋ยวผม พาลุงกลับส่งขึ้นไป เดี๋ยวมีเป็นค่ารถให้ด้วยแต่ลุงต้องอย่าไปกินเหล้าอะไรนะ
กินไม่กิน
ปกติกินไหม
ก็ผม กินกับเขาโกงเงินเขากินข้าวแซ่บ แต่ประเภทได้เงินผมหมดจิตถ้าไม่มีเพื่อนกิน ไม่ได้เงินผม
ไปถึงก็ต้องโทรมาบอกนะ
ครับไปถึงจะโทรมาบอกทันทีเลยถ้ารอบดึกไปถึง2 โมงเช้า ผมเคยเป็นโฆษกอยู่ไอ้คำชะโนด ที่ต่างคนต่างพานต่างคนต่างพานผมคือ
คนที่ตีเป็นใคร
เดี๋ยวนี้มันไปทำงานแล้วผมมาแจ้งความ กับผู้บวชทำผู้บวชทำ
รถเลยเดี๋ยวผมวาง ยก ได้ เดี๋ยวผมจะส่ง
นี่เวลาพระขึ้นด้วยเนี่ยเขาจะไม่ก้าว เขาจะนั่งอยู่
บวชหลายพรรษาแล้วใช่ไหม
ก้าวพรรษาครับผมเป็นครูสอนมาอยู่อำเภอจากที่นารา
ต้องซื้อตั๋วกลับอีกใช่ไหมตั๋วรถ
ไม่ได้ซื้อหรอกครับ
อันนี้ให้ลุงด้วย
ไม่ได้ซื้อหรอกเพียงไปถึงบ้านเลย ไปถึงบ้านก็ เลยครับ ผมไปบอกไป
3 ทุ่มมีรอบเดียว
เหมือนทุกเคยได้ ไปเส้นหนึ่งผมได้ 7,000 6,000 ไปเส้นหนึ่ง
ไปแล้วนะ
ครับ
ถึงแล้วลุงต้องโทรมาบอกนะ
เจริญพรท่านตำรวจผู้รับผู้บังผู้อยู่หลังผู้หน้าผู้แม่ป้าและผู้ลุงให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัจเยความเจ็บจะได้ความไข้จะมีไปทั้งซ้ายก็ให้ได้ของหวานไปทั้งขวาก็ให้ได้ของสุขเสียลมให้ความสุขเป็นเงินเนื้อสาธุ
ให้พรเลย โอ้ขอบคุณมาก